คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่ channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับแอดอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปเย็นเนาะ ก็คลิปนี้ยังอยู่กับโรม่า XO เหมือนเดิมครับกับทุน จริงๆ คือ <laughs> จริงๆแอดปั่นทุนไว้ตอนเมื่อตอนกลางวันนะฮะกะจะมา จัด150ตอนเย็นนะ มือซนครับเหลืออยู่เท่านี้แหละ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก่อนจะรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับ <laughs> จริงๆไม่ได้ซนหรอกครับนะคือจริงๆแอด ทำคลิปแต่ว่า เปิดคลิปอะไรเรียบร้อยแล้วครับไป ปั่นไปแล้วล่ะเล่นไปแล้วล่ะ ลืมอัดคลิป <laughs> มารู้ตัวอีกทีคือนะเนี่ยเหลืออยู่เท่านี้อ่ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเปิด auto turbo ไป15ก่อนแล้วกันนะครับนะ10รอบจ้ะ มาหาลายกันก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็จะเป็น step เฮียเหมือนเดิม ก็ นะ <laughs> เอ้ย แม่ จะบอกว่า จะบอกว่าดีก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับนะ พอล่อไปก่อนแล้วโอ้300-400กว่าแล้ววะ <laughs> โอ้ย คือเรื่องของเรื่องอ่ะแอดทำคลิปแอดอัดคลิปปกติแหละครับนะแต่แอดลืมอัดแอดลืมกดอัด สมองไปหมดแล้ว อ่ะ ก็ มาดูครับว่าจะเป็นยังไง กด150แล้วด้วยนะเมื่อกี้นะอ่ะขยับ30ครับไปจ้ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นไล่เบ็ดเลยแล้วกันนะ เอาง่ายๆเลยเพราะว่าตอนแรกแอด ตั้งใจว่าจะเอา กำไรของมากลางวันนะครับนะ มาทำคอนเทนต์150ทีนี้อัดไปอัดมา ลืมกดอัด จริงๆอ่ะสมองไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะช่วงนี้ มาดาบมาก่อนลูกมาช่องแรก บึ๊บ วาย2ตัวไม่ได้ใช้ด้วย อ่ะ ไปกันต่อครับ มีความโก่งโค้งนะครับนะแอด นี่ อะไรก็ไม่รู้เอามาโล ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะครับนะจริงๆว่าจะทำ คอนเทนต์150ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกลับมาไล่เบ็ดเหมือนเดิมครับอ่ะ2ไม้ครับไม่มาขยับครับ4 5ไปจ้ะ ปั๊บปั๊บซ้ำครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยอ่ะองุ่นเต็มเครื่องไปจ้ะ อุ้ยมง แหม โล่มาก่อนได้ไหม1 2ไป มา1ครับ แต่มงมันไม่มาตามนัดอะเด บื้บโอ้โหดาบไม่มา อ่ะ ก็ยังไม่เข้า free spin นะครับนะอ่ะไปกันต่อครับ ปั๊บสิงโตสวยครับ โลมาไหม1 2มาจริงครับ2 3นะอ่ะองุ่นไปเต็มเครื่องเป็นลูกช่อง2อุ้ยสลับที่กันอีกอ่ะ ก็ โบนัสวิ่งผ่านซ้ำครับ ปั๊บเต็มเครื่องเป็นซี่โลสวยงามครับแจกันมาลูกช่องแรก ชื่อโอ้โหอ่ะโอเคยังได้องุ่นอยู่ครับ สิงโตว่าไงลูก2 3ต้องมาละ ต้องมาแล้วไม่มาด้วย ได้ ครับ4 5นะไปจ้ะ ปึ๊บปึ๊บ ซ้ำไปดิ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาดาบมาช่อง2สีสวยฟืบ องุ่นซ้ำครับ มาไวไปไวกันนิดนึงนะครับนะ ก็ จะขอทุนคืนจะได้ไหมเนี่ย <laughs> ชักอยากได้ทุนคืนนะครับอยากได้ทุนอยากได้ทุนพันเมื่อกี้คืน แม่ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ขอมาเยอะครับนะ ก็ โอ้ยมาลูกมาลูกบึ๊บบึ๊บเต็มเครื่อง โอ้ บึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บ สูตรครับ super win สุดครับนอนๆโอ้ ในที่สุดลายเต็มๆก็มาครับ ไปครับแยกย้ายครับ พอครับหนีครับนะ ก็ super win ลงมานักรบ5ช่องสุดจีน มาเอาเท่านี้แหละครับหนีแอดหนีจริง จริงๆอ่ะก็ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะอาจจะไม่ลงแบบแอดก็ได้นะ เพราะว่า นั่นแหละครับนะ ก็ มา เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ แอดไปก่อนแล้วกันนะครับนะSee you Bye.